เอาเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนี่ยบ้านเห็นไหม2 ไร่ครึ่งนี่ดูมีภูเขาด้วย ติดลาดยางด้วยก็ขายถูกมาก2 ไร่ครึ่งนะเนี่ย2 ไร่ครึ่งติดถนนแบบ โอ้โหเยอะอะแกขายอยู่ล้านกว่าบาทเองล้านกว่าบาทเอาไม่ชมก็พลาดแล้วล้านไปปลายเอาง่ายๆเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวอยากรู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างคุ้มอ่ะง่ายๆคุ้มข้างหลังเป็นสวนด้วยสวนผลไม้ดูภูเขาดิ รอบด้านเลยตามมาเดี๋ยวพาไปดู อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนี่ที่ผมบอกไว้ไปตามมาเลย โอ้รถเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมกลับของกันว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะตาม นี่ติดถนนลาดยางด้วยนะครับเห็นปะอย่างสวยเลยนะครับติดถนนลาดยางด้วยสายตาผมนี่ก็ 50-60 เมตรได้แล้วมั้งนี่เห็นภูเขาไหมดูเสาไฟแรงสูงผ่านแรงต่ำผ่านสายอินเทอร์เน็ตผ่านอันนี้เจ้าของอย่าเพิ่งไปคุยกับเขาเจ้าของที่จะขายใจดีของเรานี่ดูบ้านหลังนี้นี่มีสวนผลไม้ด้วยติดถนนลาดยาง2 ไร่ครึ่ง2 ไร่ครึ่งแกขายอยู่ 1.99 ล้านชิงพูดซะก่อนเลยแล้วดูถนนดิ ดูความสูงในการถมที่ดินข้างหน้านี่ที่งอกเพียบเดียวที่เหลือเพียบเลยนะครับเตรียมปากกาเตรียมกระดาษมาให้ดีแล้วกันนะขายของได้อยู่ได้สบายๆเลยแล้วดูเพื่อนบ้านในระหว่างนี้ผมจะเอามาบทของผมไปเรื่อยๆก่อนนะครับในระหว่างรอท่านผู้ชมนะนี่ ดูนี่หมู่บ้านเต็มไปหมดเลยอ้าวไปเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของใจดีไปคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างนานๆหามาให้สักทีหนึ่งไม่ได้มีบ่อยๆนะครับราคาอย่างนี้นะครับอ่ะเพื่อไม่เวิร์นเวอร์ไปคุยกันเลยครับสวัสดีครับ
ดีครับพี่บอย
คุณหน้าคุณตาอันนี้คุณแม็กเหมือนเดิม
ครับแม็กอาร์ตี้แลนด์ครับ
คุณแม็กอาร์ติแลนด์อย่างนี้เห็นหน้าคุณแม็กนี่สบายใจได้เลยว่าของคุ้มค่าคุ้มราคาของถูก
ครับ
อันนี้มันเป็นอะไรสไตล์อะไร
ที่ดินติดถนนลาดยาง บ้านสวนติดถนนลาดยาง
บ้านสวนติดถนนลาดยาง
ได้วิวภูเขาแถมอีก
โอ้โห อันนี้บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีเพื่อนบ้านด้วย
ครับ
น้ำท่วมไหมคุณแม็ก
ไม่ท่วมครับ
เดี๋ยวคุณแม็กเดินตามผมมานิดนึงจะได้เห็นมุมกว้างๆตรงนี้กันหน่อยเนี่ยจะได้เห็นมุมลาดยางกัน
ครับ ครับผม
ตรงนี้เราอยู่ที่ไหนกันคุณแม็ก
อยู่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญกาญจนบุรีครับ
ตำบลเลาขวัญ
ครับ
อำเภอเลาขวัญ
ครับ
กาญจนบุรีเส้นนี้นี่รถก็ผ่านไม่ใช่น้อยเลยนะ
ครับ
ถามนิดนึงไอ้ที่บอกว่า2 ไร่ครึ่งนี่โฉนดคุดแดงใช่ไหมครับ
โฉนดคุดแดงครับ พร้อมโอนครับ
เป็น พร้อมโอนไฟฟ้ามีไหม
ครับ มีเรียบร้อยครับ
ประปามี
ครับผม
ทำไมขายถูกจังล่ะ
เอาให้ความคุ้มค่ากับผู้ซื้อครับ
เอาซื้อแล้วคุ้มอยู่ได้จริง
ครับ
ขายของได้อยู่ได้เขาเรียกว่าอยู่พักอาศัยได้ทำเป็นบ้านสวนได้เลย
ครับ
และไอ้2 ไร่ครึ่ง 1.99 ล้านนี่พร้อมค่าโอนไหม
โอนให้เรียบร้อยครับ
พร้อมทุกอย่าง
ใช่ครับ
จากกรุงเทพมันไกลไหม
ตรงนี้ก็125 กิโลครับ
125 กิโลนี่ท่านผู้ชมผมไลฟ์สด FC ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เข้าจอเข้าใจกันหน่อยทั้งแอปสีดำแอปสีแดงแอปสีฟ้านะไม่ได้มีบ่อยๆนะครับหายากนะไม่ได้มีง่ายๆที่ราคามันถูกแล้วมันอยู่ได้จริงคุณแม็กดูที่ที่เราถมทำไมมันเท่าถนนเลยล่ะ
ครับ พื้นที่สูงครับ
เท่าถนนเลยนะ
ใช่ครับ
นี่มีรั้วให้กี่ด้าน
มีรั้วให้ทุกด้านเลยครับ
มีรั้วให้4ด้านนี่หลังนี้นะนี่แล้วได้ข่าวว่าข้างหลังนี่ผลหมากรากไม้เต็มไปหมด
ใช่ครับ มีผลไม้ครับ
มีครบเลย
ครับ
อย่างนี้ใครมาอยู่นี่ซื้อของได้เขาเรียกว่าขายของได้
ได้เลยครับ เปิดร้านค้าด้านหน้าได้เลยครับ
รถในชุมชนเขาเรียกว่าผ่านสัญจรตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ
เอ๊ะคุณแม็กตรงนี้มันไกลจากเขาเรียกว่ากรุงเทพไหม
125
ไม่ไกลมาก
ครับ
แล้วจริงไหมเนี่ยเสาไฟมันมีแรงสูงด้วย
ใช่ครับ
มีแรงต่ำ มีสายอินเทอร์เน็ต
ครับ
สัญญาณมือถือเต็มพิกัด
ครับ
ภูเขาอันนั้นนี่มันอยู่ในเขตอำเภอจังหวัดอะไร
อันนั้นจังหวัดกาญ
กาญจนบุรี
ครับผม เขาพ่อปู่ครับ
เขาพ่อปู่เดี๋ยวคุณแม็กยืนอยู่เฉยก็ฮะขอดูบ้านตรงนี้เดี๋ยวชมบ้านนิดนึงนี่แล้วมีเพื่อนบ้านด้วยเหรอ
ครับผม ครับ มีเพื่อนบ้านด้วยครับ
นี่เสาไฟโซลาร์เซลล์อะไรนี้ก็มีครบเลยนะ
ครับ
โอ้บ้านคนนี้เยอะนี่ฮะ
ถนนลาดยางก็เส้นใหญ่เลยครับ เส้นนี้
เขาเรียกว่าเส้น main อีกเส้นหนึ่ง
ใช่ครับ เส้นอีกเส้นหนึ่งครับ
ที่นี่ถามนิดนึงไอ้ 1.99 ล้านเมื่อกี้ถามไปแล้วล่ะ
ครับ
ใครมาอยู่เนี่ย
ครับ
มาเรียกลักษณะคือว่า มาอยู่ได้จริง
ครับ
ตลาดไม่ไกล
ไม่ไกลครับ
โรงพยาบาลไม่ไกล
ไม่ไกล
ห่างจากอำเภอเลาขวัญกี่กิโล
ถ้าเราผ่านก็ประมาณ 20 โลนะครับ ตรงนี้
20 กิโล
ครับ
ก็ไม่เท่าไหร่
แต่ถ้าไปอู่ทองใกล้กว่า
อู่ทองสุพรรณเนี่ยนะ
ครับ
ประมาณกี่กิโลครับ
15 โลครับ
15 กิโล
ครับ
ผมถามก่อนที่จะไปข้างในนะ
ครับ
โอ้มีคนพิมพ์ว่าสวยเยอะเลย ไม่เปลี่ยนใจราคาแน่
ไม่เป็นใจครับ 990,000
1,990,000 นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูนี่รถจะวิ่งกันเดี๋ยวหาว่าผมโกหกเห็นไหมไม่ได้จ้างมานะวิ่งกันเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้คุณแม็กพาไป ดูข้างในกันนี่แกหยิบอะไรมาเนี่ย
เบอร์โทรครับ
อ๋อเบอร์โทร เดี๋ยวถามก่อน
ครับ
อย่างนี้ใช้เงินจองเยอะไหม
จองแค่50,000ครับ
50,000
ครับ
หลังนี้จอง 50,000 เข้ามาอยู่ได้เลย
นัดโอนได้เลยครับ
สนใจเบอร์อะไรนั่นน่ะ
085 878 8979 ครับ
แคปหน้าจอไว้
ครับ
ไม่ต้องแคปหรอกเดี๋ยวให้คุณแม็กถือเรื่อยๆนะใครสนใจทักทายกันมาได้เรื่อยๆเลยไม่ได้มีง่ายๆบ้านวิวภูเขาอย่างนี้
ครับ ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปชมสวนผลไม้กันนี่
พี่บอ
โอ้ข้างหน้านี่ที่งอกใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่งอกที่เกิน บางทีเขาเรียกหัวไร่ไปนา
ใช่
คือ เอ้ยอย่างนี้เราทำคาเฟ่ได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
ร้านอาหาร
ครับ ได้หมดเลย
จอดรถนี่เพียบเลย
พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างครับ ต้อง2 ไร่ครึ่ง
2 ไร่ครึ่งโฉนดกี่ผืนคุณแม็กฮะ
ครับ โฉนดแปลงเดียวครับ
แปลงเดียวผืนเดียว
ครับผม
ไม่ได้แบ่งยิบย่อยเพราะฉะนั้นมาอยู่ได้จริงนะครับแต่ผมชอบตรงที่ว่ารถมันวิ่งเยอะ
ครับ
มีรั้วได้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมไงก็ชอบก็ฝากพิมพ์ชอบให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับ เดี๋ยวขอดูเอ้หน้าบ้าน หันไปทางทิศ
ประตูให้เรียบร้อยหันหน้าขึ้นเหนือครับ
เหนือ
ครับผม
โอ้ดินที่เห็นนี้ดินเดิมๆเลยไหม
ดินเดิมครับ
ดินเดิมดินดำน้ำชุ่ม
ครับ
น้ำนี่เป็นน้ำประปาอะไรครับ
อันนี้ของ อบต.เขา
หมู่บ้านอบต.
ครับผม
แสดงว่ามาอยู่แล้วเนี่ย สาธารณูปโภคครบ
ครับผม
น้ำมีดินดีไฟมีติดถนนลาดยางด้วย
ใช่
ตลาดนัด
สามารถทำธุรกิจค้าขายได้อันนี้มันดีตรงนี้ครับ
ค้าขายขายของ
จุดแข็งของตัวนี้คือ ทำร้านค้าได้เขาติด
โอ้โห คุณแม็กว่าไหมเดี๋ยวนี้ร้านค้าต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนถ้ามันมีจุดเช็คอินมันมีจุดชมวิวมันมีอาหารที่อร่อยมีบรรยากาศที่ดี
คนก็มากัน
ยังไงคนก็ไปตามการปักหมุดไปตาม
ใช่
GPS นะครับ
ครับ
ข้างหน้านี่อย่างที่บอก แล้วบ้านหลังนี้เรียกว่าเป็นบ้านพักเขาเรียกว่า เอาไว้พักผ่อนดีกว่า
ได้
หลังอาจจะไม่ใหญ่แต่อยู่แล้วยังมีความสุขเลย
ครับผม
หรือใครจะมาทำสวนก็ได้ มาทำสวนมาทำไร่ถึงเวลาก็พักขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับ นี่ FC บอกขอเบอร์ไม่ทันคุณแม็กโชว์เลยฮะ
นี่ครับผม
แคปเอาละกันนะแคปไว้เลยนี่แคปหน้าจอไว้เลย จอง 50,000
ครับ
ถ้าไม่ดูนี่กลัวไม่ทันนี่โอนจองได้ไหม
ได้แต่ว่าอยากให้มาครับมาดูก่อน
เสียเวลาหน่อยนึง
ครับเสียเวลานิดหนึ่งมาดูก่อนมาดูภูมิสังคมภูมิอากาศ
ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญกาญจนบุรี
ครับ
แล้วถ้าบางคนเขาอยากจับพิกัดล่ะฮะ
ก็ นี่เลยครับแอดมาได้เลยเดี๋ยวส่งพิกัดให้เลยครับ
หรือสถานที่วัดโรงเรียนใกล้ๆหน่อยนึงล่ะ
วัดโรงเรียนใกล้ๆก็ หนองแสลบ
บ้านวัดหนองสลับ
ใช่ครับ
วัดหนองสลับหรือยังไงก็ได้โทรหาคุณแม็กกันมาก่อน
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมอย่างที่ผมพูดอะลองสังเกตดูแล้วกันเนี่ยรถผ่านตลอดเลย
ครับ
เดี๋ยวพาชมสวนซะหน่อยดีกว่าฮะ
ได้ครับพี่บอย
ลมแรงครับที่นี่ลมแรงมากนะครับโรงแรมอู้เลยเสียงสู้สู้เลยนะฮะ
พื้นที่2.5 ไร่นี่กว้างๆทำได้อีกเยอะเลยครับ
ที่เราเห็นเนี่ยมันมีรั้วรอบขอบชิดหมดเลยนี่
ใช่
บ้านหลังนี้คุณแม็กกะประมาณสักกี่ตารางพื้นที่ทั้งหมดกี่ตารางเมตร
30 กว่าไม่เท่าไหร่แต่ว่ามีห้องน้ำด้านนอก
เป็นบ้านพักหลังเล็กๆอาจจะลักษณะคือเหมือนคนมาทำสวนมาอยู่เช้า
ใช่ครับ เป็นบ้านสวน
เช้าไปเย็นกลับ
ใช่ครับ
หรือใครจะมาทำถาวรก็ว่ากันไปนี่แต่ที่ผมพูดแล้วว่าข้างหน้านี่โล่งโปร่งมาก
ครับ
ที่นี่ดินดีไหมฮะ
ดินดีครับพี่บอยนี่ปลูก นี่ต้นไม้
เดี๋ยวเราไปดูซินี่มีต้นยอด้วย
ครับ
ไม่มีมะม่วงด้วยเหรอฮะ
มะม่วงกำลังดกเลยครับนี่ต้นเล็กๆนี่ ดกละพื้นเลยครับพี่บอย
ใช่มะม่วงเบาไหม
มะม่วงเบาครับมะม่วงเบาเป็นมะม่วงเบาทราย
มะม่วงเบานี่โลนึงแพงนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนี่ท่านผู้ชมว่ามะม่วงเบาไหมใครว่ามะม่วงเบาพิมพ์มาหน่อยนะครับผมไม่รู้จักนะฮะใช่ไหม
นี่ครับ
แปลงนี้เท่าไหร่ FC ถามมา2ไร่ครึ่งล้าน9ครับ 1.99 ล้าน
ครับ 1.99 ครับ
แต่ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งถามผมว่าเท่าไหร่ถามก่อนว่าใช่มะม่วงเบาไหมถ้าใช่
ใช่ครับใช่ครับใช่
FC พิมพ์มาหน่อยนะครับผม
นี่ คือดกอย่างนี้เลยครับดินดีครับ
ละพื้น
ครับผม
แสดงว่าคนจะมาทำสวนปลูกต้นไม้นี่เหมาะเลย
นี่ครับ
ราคานี้ไม่เท่าไหร่นะครับ
นี่ ดูพี่ละพื้นจริงๆครับ
โอ้แล้วมันไม่เสียไม่เน่าเลยเนาะ
ครับ ดินดีครับที่นี่สามารถมีพื้นที่ทำสวนอีกเยอะครับ
แล้วอย่างเงี้ยคนจะมาซื้อเนี่ย
ครับ
จะรดน้ำต้นไม้เอาดินเอาน้ำที่ไหนรด
น้ำมีของระบบมีอยู่แล้วครับ
เอาน้ำประปาของหมู่บ้านมารดได้เลย
ได้ครับ
พอใช่ไหม
พอครับเขามีคน service อยู่ครับ
ขุดบ่อได้ไหม
คุณบอกได้แต่ต้องปูผ้าใบถ้าตรงนี้
โอเคครับมะม่วงเบาโอเคขอบคุณทุกคนที่พิมพ์มานะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆบางคนไม่รู้จักนะครับเล่นกับธรรมชาติกันสักหน่อยนึงนะครับ
ครับ
นี่แล้วแกมีห้องน้ำเดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำเป็นห้องน้ำนอกเป็นบ้านพัก
ห้องน้ำสไตล์ loft ครับ
สไตล์ loft ใช่ไหมฮะ
ด้านหน้าก็เราแคร์คุณครับ
อ๋อ
ต้นแคร์ครับ
โอเคนู่นนู่นนู่นท่านผู้ชมนี่รอบด้านเลยนะครับต้นแค
ครับ ครับ
ดอกเอาไปกินได้
ครับ
ขอเดินดูข้างในสักหน่อยสิครับ
ได้ครับมี
บ้านนะเรื่องเล็กผมมอง
ต้นกล้วยครับ ครับ
ที่เรื่องใหญ่นี่
กว้างๆเลยครับ
โอ
ป้ลูกอะไรได้อีกเยอะเลยพี่บอย
คุณแม่คร่าวๆเนี่ย
ครับ
มันกว้างด้วยสายตากี่เมตร ลึกกี่เมตร
มันคำ
ผมด้วยสายตานะ60 70อ่ะ 60
ใช่ครับใช่ครับ
6 4 60ก็6 4 24เกือบ200เหมือนกัน
ใช่
ประมาณ100ปลายๆคร่าวๆนะส่วนใหญ่ในนี้ปลูกมะม่วงใช่ไหมฮะ
มะม่วงครับกับกล้วยครับ
มะม่วงมะกล้วยเพราะฉะนั้นทำอะไรได้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนี่แล้วอันนี้
ปลูกอะไรเพิ่มได้อีกเยอะเลยครับ
โอ้โห400กว่าคนแล้วชอบสไตล์นี้ก็ลองทักกันมาแล้วกัน2 ไร่ครึ่ง
นี่พอเรามองด้านนี้พี่บอยมองตามผมมา
ไป
ก็ติดวิวเขา อย่างนี้เลยครับ
โอ้โห มีภูเขาให้เห็นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
คุณแม่อีกครั้งหนึ่งบางคนเพิ่งเข้ามา
ครับ ครับ
หันหน้าออกหน้าบ้านไปถนนลาดยาง
ทิศเหนือครับ
ทิศเหนือ
ครับ
ทิศเหนือก็คือเช้าก็จะไม่ร้อน
ครับ
ตรงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเลสักกี่เมตร
ก็น่าจะประมาณ60อัพ
60 กว่าเมตร
ครับ
เนี่ยบางคนเพิ่งเข้ามาขออนุญาตพุ่นอ้วนเวิร์นิดนึงนะ
ครับ
ที่ตรงเนี้ยนะครับของคุณแม่แกเนี่ยโฉนดคุดแดง2 ไร่ครึ่งพร้อมบ้าน1หลังนะอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีวิวอย่างนี้เลยน้ำไฟพร้อมถนนพร้อมโฉนดพร้อมพร้อมเขาโอนแกขายอยู่2 ไร่ครึ่งเนี่ย 1.99 ล้านแล้วมีบ้านมีผลไม้มีอะไรให้หมดทุกอย่างเพื่อนบ้านรอบด้านวิวเขารอบด้านนี่ คุณแม็ก
ดกทุกต้นเลยครับ
โอ้โห แตกต่างกันสายพันธุ์
ใช่ครับ
อันนี้มะม่วงอะไรก็ไม่รู้
ครับไม่แน่ใจครับ
น้ำดอกไม้ผสมหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่ได้คุ้มค่าแน่นอนคือมันภูเขารอบด้าน
ใช่ครับ
ฝั่งหลังเราเนี่ย
มันได้วิวเขาเลยครับ
1.99 ล้านนะท่านผู้ชม
ครับ
อ่ะ FC ตอนนี้เข้ามาชมแอปสีดำเนี่ย537 คนคุณแม็ก
ครับ
เขาขอเบอร์
085 878 8979 ครับ
อีกสักรอบสิฮะเดี๋ยวคุณแม็กเดี๋ยวท่านผู้ชมเวลาคุณแม็กแกพูดเนี่ยฝากพิมพ์เบอร์ให้หน่อยสิผมไม่มีคนมาช่วยพิมพ์นะฝากช่วยพิมพ์มาหน่อยใครพิมพ์มานี่ขอให้รวยๆเลยแล้วฝากแชร์ไปด้วยแล้วกัน อ่ะเบอร์คุณแม็กเบอร์อะไรนะ
085 878 8979 ครับ
ทันไหมพิมพ์กันทันไหมครับ ทันไหมถ้าไม่ทันเดี๋ยวจะขอให้เรื่อยๆแต่ถ้าใครพิมพ์มาก็ขอให้มีโชคมีลาภแล้วกัน นี่ FC พิมพ์มาเต็มเลยคุณแม็ก
อากาศดีมากครับ
เดี๋ยวขอทวนเบอร์คุณแม็กก่อน 085 878 8979
ถูกต้องครับ
1.99 ล้านรางวัลที่1เหลืออีกตั้ง4ล้านซื้อนี่แค่2ล้านพูดง่ายๆนะ
ครับ
ทำอะไรได้อีกเยอะเลย โอ้โหลมแรงมาก
ครับ
สุดไปนันยันรั้วเลยใช่ไหมครับ
ครับรั้วรอบให้หมดทุกด้านเลยครับ
ข้างหลังนู้นรู้สึกมีเพื่อนบ้านด้วย
มีเพื่อนบ้านครับมีเพื่อน
อ้าวอันนี้ไม่ได้มีง่ายๆนะครับราคานี้นะครับขอบคุณทุก
วิวอย่างนี้เลยครับ
เดี๋ยวขอดูนิดนึงมีบ่อด้วยใช่ไหมฮะ
ครับมีบ่อครับ
แต่น้ำยังไม่มี
น้ำบ่อแห้งตอนนี้หน้าแล้ง
เพราะเราเพิ่งขุด
หน้าแล้งใช่ครับ
เราเพิ่งขุดบ่อนะครับอันนี้ง่ายๆเลยนะครับหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรเลยน้ำจะอยู่ในที่เราเนี่ยนะครับนี่
ครับ ใช่ครับ
ว้า
เอาไว้รอหน้าฝนครับ
โอเคเลยครับผมนี่โอ้โหวิวตรงนี้สวยมากเนี่ยยืนตรงนี้เท่เลยหรือใครจะมาปลูกบ้านเพิ่มก็ได้นะ ได้สบายๆเลยนะครับ นี่ผมจะหันกล้องดูฝั่งนี้ ดูภูเขาดูบ้านคนนะครับดูกล้วยพอมาฝั่งนี้หันหน้าบ้าน ที่บอกอะนะครับทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับมีหลังเดียวมีแปลงเดียวเท่านั้นแหละหมดแล้วก็หมดเลยนะครับส่วนข้างๆก็เป็นสวนกล้วยนี่ อ่ะคุณแม็กเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ ไปดูบ้านกัน
เมมเบอร์คุณแม็กไว้เถอะแกมีหลายแบบพูลวิลล่าแกก็มีนะครับบ้านสวนแกก็มีที่เปล่าแกก็มีที่เปล่าแบบโคกหนองนาก็มีสไตล์บ้านสวนก็มี
ครับ
เอาง่ายๆว่าเมมเบอร์เดียวเนี่ยครอบจักรวาลโทรมาเบอร์แกนี่แหละไอ้085 878 8979 เบอร์นี้แหละครอบจักรวาลเลยนะครับ ชอบไหมท่านผู้ชม คุณแม็กซ์แล้วงี้นัดชมได้วันไหนบ้าง
ได้ทุกวันเลยครับพี่บอย
จันทร์อังคารพุธได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
มาเวลาไหนถึงจะสวยสุด
ถ้าจะให้สวยๆเลยเช้าเย็นแต่กลางวันก็ร้อนหน่อยแต่ว่ามันลมมันโฟมมันไม่ร้อนเหมือนเราเนี่ยผมไม่เคยใส่หมวกถ่ายคลิปเลย
เอาง่ายๆกลางวันน่ะมันก็ร้อนแดดธรรมดา
ครับ ครับ
หน้าร้อนอาจจะร้อนกว่าอย่างอื่นแต่มันร้อนแบบมีลมโฟตลอด
ครับ
ร้อนแบบไม่อบอ้าวแต่ก็จะมีบ้างแหละแต่อาจจะไม่ยิ้มคือพูดง่ายๆว่าไม่เหมือนหน้าฝน
ครับ
บางคนทำใจนิดนึงว่าเอ๊ะไหนบอกว่าไม่ร้อนมาแล้วร้อนมันมีบ้าง แต่มันก็ไม่ได้แบบเหมือน
มันร้อนตามอากาศของหน้าร้อน
กลางวันก็มาดูได้เย็นก็มาดูได้
ครับ
อ่ะไปดูในบ้านกันหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไงก็แคปจอเบอร์แกไว้แล้วกันมีต้นไผ่ด้วย ผมชอบตรงที่บอกว่าขายของได้เนี่ย คาเฟ่ร้านอาหาร ร้านหมูกระทะได้หมดแหละนะครับถนนเส้นนี้คนก็ผ่านเยอะ
มีพื้นที่ในแปลงให้เล่นเยอะครับจุดเด่นของแปลงนี้คือด้านหน้าติดลาดยางแต่ด้านในเนี่ยเราทำอะไรได้เยอะอยู่ที่ไอเดีย
มันคุ้มFC เพิ่งถามมานะอยู่เลาขวัญกาญจนบุรีนะครับ2 ไร่ครึ่งหมดนี่ทั้งหมดที่เห็นในสายตาท่าน 1.99 ล้านเท่านั้น นี่บ้านนะครับเป็นที่พัก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าแกจะติดโซลาร์เซลล์ไว้ให้เกือบทุกจุดเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันโอ้โหลมแรงมาก
ผมแรงมากครับ
ท่านผู้ชมขออนุญาตลมแรงนิดนึง นี่ บ้านหลังนี้30 กว่าตารางเมตรนะครับถือว่าอยู่ได้นะครับแต่ให้มารีโนเวทมันเป็นห้องโล่งๆนะครับบอกเลยว่ามันเป็นห้องโล่งๆเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
คนมาทำสวนนะครับอาจจะลักษณะเช้ามาเย็นกลับหรือจะมาทำบ้านก็มาเพิ่มเติมได้เลย อ่ะขอไปดูข้างในกันหน่อยคุณแม่ครับ
ได้ครับพี่
นี่ เป็นห้องโล่งๆนะ มีเหล็กดัดมีมุ้งลวดไว้ให้แล้วนะครับ เนี่ยมันจะเป็นสไตล์นี้ หันหน้าออกไปทางทิศเหนือเดี๋ยวให้ดูหน้าบ้านก่อนนะครับ ฝากกดไลค์หัวใจสักคนละ 2-3 ดวงหน่อยละกันนี่ ขอช่วยแชร์กันหน่อยละกันเนี่ยเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวดูรถผ่านสักคันหนึ่งค่อยตามคุณแม็กไปนะครับคุยกันไปเรื่อยๆนะครับน้ำไม่เคยท่วมนะประวัติน้ำท่วมไม่เคยมีนะครับโจรขโมยก็แทบไม่เยอะหรอกเพราะมันเป็นพื้นที่อยู่ในชุมชนอยู่แล้วนะครับใครมาแปลกหน้าก็มีแต่คนเห็นนะเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สบายใจได้นะครับเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันสักหน่อยดีกว่า นี่ มาสร้างเพิ่มดีกว่านะครับถ้าใครไม่พอมาสร้างเพิ่มได้เลย
ครับ
นี่ออกมาลักษณะเป็น เชิงเรียกว่าบ้านแนวลอฟที่มีห้องน้ำนอกบ้าน
ห้องน้ำนอกบ้านสไตล์ล็อก
มาสร้างเพิ่มได้แล้วตรงนี้อย่างนี้ออกตรงไปข้างนอกได้ไหมฮะ
ได้ครับพี่บอยเปิดตรงนี้ครับ
นี่ท่านผู้ชม
ออกไปสวนได้เลยครับ
ทะลุไปส่วนที่เรามากันเมื่อกี้
ใช่ครับ
มันสาธารณประโยชน์ไปพูดง่ายๆว่าใช้ประโยชน์ใช้สอยได้เต็มที่นะครับยังไงใครสนใจก็รีบโทรหาแกแล้วกันก่อนที่มันจะหมดนะนี่ ใครมีคำถามอะไรพิมพ์มาได้นะเดี๋ยวผมถามให้ผมอ่านคอมเมนต์อยู่นะครับตอนนี้ถามได้เลยนะครับใครสนใจยังไงถามได้หมดนะครับเบอร์โทรไม่ทันก็พิมพ์มาว่าไม่ทันอยากถามทิศถามทางถามข้อมูลอะไรถามได้หมดนะครับเข้าแบงก์ต้องให้ไปถามทางเจ้าหน้าที่แบงก์กันนิดนึงเพราะว่าทางโครงการเราเนี่ยอาจจะเป็นสไตล์ขายสดวาง 50,000 บาทเท่านั้นนะครับให้เวลา1 เดือน
ครับ
วันมาทำสัญญามาดูโฉนดได้เลย
ใช่
มีแค่นี้แหละไม่ได้มีมากมายอะไรเลยนะครับ คุณแม่ไปดูหน้าบ้านกันสักหน่อยหนึ่ง
ได้ครับพี่บอย
ตามมาเลยครับ โอ้โห ตามมาตามมาตามมา ไฟฟ้าเป็นของภูมิภาคนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนี่ โอ้มันสุดมันโป่งอะผมชอบตรงที่มันโล่งนะครับโป่งโล่ง อยู่ได้สบาย โอ้โหมุมนี้สวยมาก ใครชอบมุมนี้ฝากพิมพ์มาหน่อยแล้วกันถ้าใครชอบนะมันเป็นสไตล์ของ
บ้านสวน
บ้านสวนมีภูเขา
ครับ
แต่ถ้าใครมีกำลังเงินมีไอเดียเนี่ยผมแนะนำมาทำบ้าน2 ชั้น สวยเลยจำเลยนะครับตากลมห่มฟ้าลมโชยมองเทควิวภูเขา360 องศานะครับสบายสบายเลย จังหวัดอะไรเลาขวัญกาญจนบุรีนะครับอยู่ติดสุพรรณอยู่ติดสุพรรณบุรีเลยนะครับมาจากกรุงเทพ100 กว่ากิโล120 กิโลคร่าวๆติดอำเภออู่ทองสุพรรณนี่แหละนะครับไปอำเภออู่ทองเนี่ยใกล้กว่าเยอะเลยนะครับ มีใครมีคำถามก็เดี๋ยวก็โทรหาแกแล้วกันนะครับ คุณแม็กมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
ครับแปลงนี้ก็ฝาก ที่ดินติดถนนลาดยางเป็นบ้านเป็นแนวบ้านสวนครับมีบ้านให้แล้วก็วิวภูเขาแบบนี้เลยครับ 2.5 ไร่ 1.99 ล้าน
FC คำถามอีกนิดเดียวเขาถามว่าอยู่ใกล้กับอะไรบ้างเขาจะจับพิกัด
ฟ้าใสมินิมาร์ท
จับไม่ได้เอาโรงเรียนมีไหมน้องโรงเรียนบ้าน
โรงเรียน วัดหนองสแลบ
วัดหนองสแลบ
ครับผม
วัดก็คือวัดเราอ่ะหนองคือหนองน้ำสแลบคือสระแอสอเสือลอลิงบอใบไม้
บอใบไม้ ครับผม
วัดหนองสแลบอย่างนี้ก็ได้หรือโทรหาแกนั่นแหละเดี๋ยวแกแชร์พิกัดให้
ใช่ ครับ
เดี๋ยวขอเบอร์คุณแม่ไว้หน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
กันดารไหมสะดวกโอ้ของซื้อของขายเพียบนะครับไม่กันต้องมาดูด้วยตามาดูด้วยตามาดูข้อมูลเอาว่ากันดารไหมนะครับถือว่าอยู่ได้จริงบางคนกลัวผมเห็นด้วยนะซื้อที่ซื้อทางจะต้องมาสำรวจนัดแกมาเถอะแล้วก็มาดูที่จริง
ครับ ครับ
เบอร์ที่แกถือนะครับที่มาถือทั้งหมดเนี่ยช่องทางการติดต่อแกเนี่ยทักแกเข้ามาแล้วเดี๋ยว มาสำรวจพื้นที่แกก่อนนะครับแล้ววางมัดจำก็ไม่ต้องกลัวแกโกงหรอกนะครับแต่ที่ผมอยากให้เมมเบอร์แกไว้เนี่ยที่ผมบอกอ่ะแกมีบ้านสวนมีบ้านพูลวิลล่ามีบ้านหลังเล็กหลังน้อยเต็มไปหมดมีที่เปล่าเต็มไปหมดนะครับเงินผ่อนก็พอมีอยู่ด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ
เมมเบอร์แกไว้โทรหาแกได้เรื่อยๆหรือ ทักบ้านสีเขียวแกไว้เวลาแกมีที่ใหม่ๆจะได้ทักทายกัน
ใช่ครับ
อ่ะโอเควันนี้ก็ขอบคุณ คุณแม็กมากนะครับที่พามาเที่ยวบรรยากาศสวยๆอย่างนี้เป็นสไตล์บ้านสวนติดถนนลาดยางนะครับยังไงก็ขอให้หลังนี้ได้ขายได้ง่ายๆขายได้ไวๆแล้วท่านผู้ชมเนี่ยมาใช้ประโยชน์หลังนี้ได้อย่างสูงสุดแล้วกันนะครับมันสวยมันคุ้มค่าอีกหนึ่งที่หนึ่งแปลงหนึ่งหลังเลยแล้วกัน
ครับ
อ่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับสงสัยยังไงก็ค่อยติดต่อหาแกแล้วกัน อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณแม็กมากเลยนะครับขอให้ขายได้ไวๆนะคร
คัรับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ